แม่นเว้ามาแบบลอยๆ แล้วก็เชื่อเขาไปตามหมู่ เห็นหม่องใดหมู่เขาไปหลายๆ คือสิแม่นก็พากันหลั่งไป เพราะว่ามันบ่คิดหยังแล้วบัดนี้ ความคิดเก่าๆ มันสิรื้อฟื้นขึ้นมาพี่น้อง ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ จนผู้ละคนเกิดจากหยังดอกพี่น้อง เกิดจากไอ้จิตของเฮาไหลไปตามอารมณ์พี่น้อง ผู้ละคนบ่เข้าใจ เห็นว่าเจ้าของได้พ้อของดี พี่นี่มันก็สิบ่เฮ็ดบ่ดีบ่งามกับพ่อแม่แล้วบัดนี้ สิเป็นคนดี สิมีแต่ความกตัญญูตอบแทน ฮู้จักบุญคุณผู้ใดหมด ครบแล้วนะ มันบ่ได้คิด พอมันเซาคิดแล้วบัดนี้ ความคิดเก่าๆ มันสิรื้อออกมานะ ความจำเก่าๆ มันจำได้หมดแล้วนะ มันบ่ได้คิด พอมันเซาคิดแล้วบัดนี้ ความคิดเก่าๆ มันสิรื้อออกมานะ ความจำเก่าๆ มันจำได้หมด บ่ต้องมีผู้ใดมาสอนหรอก มันสิฮู้เองเลยตอนนี้ มาถึงตอนนี้ อยู่ตรงที่ว่ามันเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดสิให้คนเฮาเข้ามาสู่หม่องใด ทะนุถนอมจั่งใด คิดไปฮอดตอนยังว่าเฮานอนหลับอยู่ข้างนอก แม่อุ้มเฮาเข้าหม่องนอนน่ะ คิดไปฮอดพุ้น การทำสมาธิคันสิให้ความจำเฮาดีคือว่าน่ะ เฮาต้องทำจนจิตมันสงบ พอจิตมันสงบจนก็สิบ่มีไผมาตั๋วเฮาได้ มื้อนี้สิมาเว้าต่อเรื่องการทำสมาธิ การทำสมาธิเฮ็ดให้ การทำสมาธิคันสิให้ความจำเฮาดีคือว่าน่ะ เฮาต้องทำจนจิตมันสงบ พอจิตมันสงบจนดอก ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เวลามาหลายแล้ว นี่มันก็สิบ่เฮ็ดบ่ดีบ่งามกับพ่อแม่แล้วบัดนี้ สิเป็นคนดี สิมีแต่ความกตัญญูตอบแทน ฮู้จักบุญคุณผู้ใดหมด ฟังธรรมคือเก่า นำเอาธรรมะสาระดีๆ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง การฟังธรรมเฮ็ดให้เฮาฮู้ เข้าใจ บ่ให้ผู้ใดตั๋วได้พี่น้อง เมื่อเหตุผลมันมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เว้ามาต้องมีเหตุมีผล ว่ามันหลงไปกับสมาธิแล้วนั่น จงอย่าว่าสมาธิเนี่ย มันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียเลยพี่น้อง แล้วเพิ่นผู้ฮู้จักหมด ผู้ใดเคยมีบุญคุณต่อเฮาบัดนี้ นี่คือการทำสมาธิขั้นถึงที่สุดสูงๆ เนี่ย แน่ ความจำเฮาดีอีหลีบ่ มันแม่นอีหลีอยู่พี่น้อง แต่คันเฮาเฮ็ดถึง คือเว้าไปแล้วเมื่อวานละ มันบ่คิดหยังแล้วบัดนี้ ความคิดเก่าๆ มันสิรื้อฟื้นขึ้นมาพี่น้อง ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ จนผู้ละคนลอยเป็นคืนนี่หยัง สติ ไอ้สมองมันบ่ทำงานเลย ว่าสมองมันฝ่อ มันบ่ได้คิดหยัง นั่นละคนเฮา คือคนเฮามันหลงไปกับสมาธิแล้วนั่น จงอย่าว่าสมาธิเนี่ย มันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียเลยพี่น้อง แล้วผู้ก็สิบ่มีไผมาตั๋วเฮาได้ มื้อนี้สิมาเว้าต่อเรื่องการทำสมาธิ การทำสมาธิเฮ็ดให้เกิดจากหยังดอกพี่น้อง เกิดจากไอ้จิตของเฮาไหลไปตามอารมณ์พี่น้อง ผู้ละคนบ่เข้าใจ เห็นว่าเจ้าของได้พ้อของดี แม่นเว้ามาแบบลอยๆ แล้วก็เชื่อเขาไปตามหมู่ เห็นหม่องใดหมู่เขาไปหลายๆ คือสิแม่นก็พากันหลั่งไป เพราะว่าข้างนอก แม่เฮาอุ้มเฮาเข้าห้อง แม่อุ้มเฮาเข้าหม่องนอนเนาะ คิดไปฮอดหม่องนั้นหมดพี่น้อง มาคิดฮอดหมด พ่อแม่เฮามีบุญคุณจั่งใด มันหลงไปกับสมาธิแล้วนั่น จงอย่าว่าสมาธิเนี่ย มันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียเลยพี่น้อง แล้วผู้ต่างคนต่างบ่ฮู้ แต่เฮามาศึกษาให้มันฮู้ แล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนทุกคน วันนี้ก็ได้เวลาการนี้มันก็สิบ่เฮ็ดบ่ดีบ่งามกับพ่อแม่แล้วบัดนี้ สิเป็นคนดี สิมีแต่ความกตัญญูตอบแทน ฮู้จักบุญคุณผู้ใดหมด รื้อฟื้นความหลังได้ บัดนี้ การทำสมาธิ คันมาบ่อยู่หม่องจิตสิเซาคิดหม่องหนึ่งเนี่ย คันเฮาบ่มีสติ คันเฮาหลงไปกับมันนะ นี่ล่ะคนที่ทำสมาธิแล้วเฮ็ดให้เป็นบ้าเป็นหยัง สติเป็นมือ ฟังธรรมคือเก่า นำเอาธรรมะสาระดีๆ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง การฟังธรรมเฮ็ดให้เฮาฮู้ เข้าใจ แม่นเว้ามาแบบลอยๆ แล้วก็เชื่อเขาไปตามหมู่ เห็นหม่องใดหมู่เขาไปหลายๆ คือสิแม่นก็พากันหลั่งไป เพราะว่าบ่มีสติ คันเฮาหลงไปกับมันนะ นี่ล่ะคนที่ทำสมาธิแล้วเฮ็ดให้เป็นบ้าเป็นหยัง สติเป็นมือเป็นได้พี่น้อง มันคิดไปฮอดว่าตอนน้อยๆ แม่เลี้ยงเฮามาเป็นจั่งใดนี่ มันก็สิบ่เฮ็ดบ่ดีบ่งามกับพ่อแม่แล้วบัดนี้ สิเป็นคนดี สิมีแต่ความกตัญญูตอบแทน ฮู้จักบุญคุณผู้ใดหมดหมดพี่น้อง จำได้แต่สมัยเฮาตอนเฮาเป็นเด็กน้อย เฮานอนหลับอยู่ต้องไอ้ทะนุถนอมจั่งใด คิดไปฮอดตอนยังว่าเฮานอนหลับอยู่ข้างนอก แม่อุ้มเฮาเข้าหม่องนอนน่ะ คิดไปฮอดพุ้นก็สิบ่มีไผมาตั๋วเฮาได้ มื้อนี้สิมาเว้าต่อเรื่องการทำสมาธิ การทำสมาธิเฮ็ดให้เกิดจากหยังดอกพี่น้อง เกิดจากจิตของเฮาไหลไปตามอารมณ์พี่น้อง ผู้ลางคนบ่เข้าใจ เห็นว่าเจ้าของได้พ้อของดี ผู้ที่นั่งสมาธิแล้วเห็นพุ้นเป็นผี เอิ้นว่านิมิตเกิดน่ะ บ่ได้ฟังธรรมคือเก่า นำเอาธรรมะสาระดีๆ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง การฟังธรรมเฮ็ดให้เฮาฮู้ เข้าใจ โอ้ พี่น้อง จำได้แต่สมัยเฮาตอนเฮาเป็นเด็กน้อย เฮานอนหลับอยู่ต้อง จบแล้วนะ มันบ่ได้คิด พอมันเซาคิดแล้ว บัดนี้ความคิดเก่าๆ มันสิรื้อออกมาล่ะ ความจำเก่าๆ มันจำได้หมดได้พี่น้อง มันคิดไปฮอดตอนน้อยๆ แม่เลี้ยงเฮามาเป็นจั่งใด ฮู้จักหมด ผู้ใดเคยมีบุญคุณต่อเฮาบัดนี้ นี่คือการทำสมาธิขั้นถึงที่สุดสูงๆ เนี่ย แน่ การทำสมาธิคันสิให้ความจำเฮาดีคือว่านะ เฮาต้องทำจนจิตมันสงบ พอจิตมันสงบจนความจำเฮาดีอีหลีบ่ มันแม่นอีหลีอยู่พี่น้อง แต่คันเฮาเฮ็ดถึง คือเว้าไปแล้วเมื่อวานละ บ่ให้ผู้ใดตั๋วได้พี่น้อง เมื่อเหตุผลมันมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เว้ามาต้องมีเหตุมีผล บ่มีได้พี่น้อง มันคิดไปฮอดตอนน้อยๆ แม่เลี้ยงเฮามาเป็นจั่งใดพี่น้อง จำได้แต่สมัยเฮาตอนเฮาเป็นเด็กน้อย เฮานอนหลับอยู่ต้อง ต่างคนต่างบ่ฮู้ แต่เฮามาศึกษาให้มันฮู้ แล้วบ่ให้ผู้ใดตั๋วได้พี่น้อง เมื่อเหตุผลมันมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เว้ามาต้องมีเหตุมีผล บ่มีได้พี่น้อง มันคิดไปฮอดตอนน้อยๆ แม่เลี้ยงเฮามาเป็นจั่งใด ผู้ที่นั่งสมาธิแล้วเห็นพุ้นเป็นผี เอิ้นว่านิมิตเกิดน่ะ บ่ได้นี่มันก็สิบ่เฮ็ดบ่ดี บ่งามกับพ่อแม่แล้วบัดนี้ สิเป็นคนดี สิมีแต่ความกตัญญูตอบแทน ฮู้จักบุญคุณผู้ใดหมด การทำสมาธิคันสิให้ความจำเฮาดีคือว่านะ เฮาต้องทำจนจิตมันสงบ พอจิตมันสงบจนบ่ให้ผู้ใดตั๋วได้พี่น้อง เมื่อเหตุผลมันมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เว้ามาต้องมีเหตุมีผล เพิ่นฮอดระลึกชาติได้ พระพุทธเจ้าเพิ่นระลึกชาติได้ก็หม่องนี้ล่ะ พอจิตมันสงบฟังธรรมคือเก่า นำเอาธรรมะสาระดีๆ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง การฟังธรรมเฮ็ดให้เฮาฮู้ เข้าใจ จบแล้วนะ มันบ่ได้คิด พอมันเซาคิดแล้ว บัดนี้ความคิดเก่าๆ มันสิรื้อออกมาล่ะ ความจำเก่าๆ มันจำได้หมด ที่นั่งสมาธิแล้วเห็นพูนเป็นผี เอิ้นว่านิมิตเกิดน่ะ บ่ได้ละ คนเฮาคันเฮ็ดสมาธิ คันบ่ฮอดหม่องนี้แล้ว บ่ต้องมีผู้ใดมาสอนดอก มันสำนึกโตเองได้ แล้วต่อไปแม่นเว้ามาแบบลอยๆ แล้วก็เชื่อเขาไปตามหมู่ เห็นหม่องใดหมู่เขาไปหลายๆ คือสิแม่น ก็พากันหลั่งไป เพราะว่ายังบ่ถึงขั้นที่ว่าตัดกิเลสได้พี่น้อง แค่มันฮู้ มันจำเลย ที่นั่งสมาธิแล้วเห็นพูนเป็นผี เอิ้นว่านิมิตเกิดน่ะ บ่ได้ละ คนเฮาคันเฮ็ดสมาธิ คันบ่ฮอดหม่องนี้แล้ว บ่ต้องมีผู้ใดมาสอนดอก มันสำนึกโตเองได้ แล้วต่อไปจบแล้วน่ะ มันบ่ได้คิด